สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมา อธิบายนะครับหน้าสัมผัส NC และ NO นะครับว่ามันคืออะไรทำไม เราถึงต้องรู้สิ่งนี้เป็นอันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะไปเขียน PLC หรือไปต่อพวกตู้ control นะครับที่มีพวก Relay Timer Magnetic พวกนี้นะครับ หน้าสัมผัส NC และ NO นะเป็นพื้นฐานง่ายๆ ที่เราต้องเข้าใจแล้วต้องรู้ก่อนนะครับ ว่ามันการทำงานของมันเป็นยังไงนะครับ อย่างตอนนี้นะครับผมยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ
Okay.
อันนี้นะครับ คือหน้าสัมผัส NO นะครับ ย่อมาจาก normally open นะครับ หมายความว่า สถานะปกติเปิดนะครับ ก็คือไฟฟ้านะครับ จะไม่สามารถวิ่งผ่านตรงนี้ได้นะครับ ในสภาวะปกติ แล้ว ตัวต่อมานะครับเป็น normally close นะครับ ตัวย่อคือ NC นะครับ หมายถึงสภาวะปกติปิดนะครับ หมายความว่าไฟฟ้าสามารถวิ่งผ่านได้ในสภาวะที่ปกตินั่นเองนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือจุด common นะครับ จุด common ก็คือจุดตรงนี้นะครับ จุดที่ไฟฟ้าวิ่งมาผ่านจุด common แล้วครับ จะไปออกหน้าสัมผัส NC นะครับ ในสภาวะที่ปกตินะครับ ไฟฟ้าจะวิ่งผ่านจุด common และมาผ่าน NC นะครับ ออกไปยังอันนี้หลอดไฟนะครับ pilot lamp นั่นเองครับ สมมติว่าตัวนี้ก็คือคอยรีเลย์นะครับ พวกนี้นะครับก็คือ contact ของ รีเลย์นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง simulate ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ในสภาวะที่ปกตินะครับ ไฟฟ้าจะวิ่งผ่านมาตรงนี้นะครับ ผ่านจุด common ผ่านหน้าสัมผัส NC นะครับ ออกไปยังหลอดไฟนะครับ นี่ก็คือสภาวะปกตินะครับ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ปกติแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองกดอันนี้ปุ่มสวิตช์นะครับ จะสั่งให้ คอยของรีเลย์ตัวนี้ทำงานนะครับ ผมตั้งชื่อคอยตัวนี้ว่า K1 นะครับ อันนี้ต้องตั้งเหมือนกันนะครับ K1 อันนี้ก็ K1 ครับ นะครับ ตอนนี้ผมกดแล้วนะครับ ตอนนี้คอยของรีเลย์ทำงานนะครับ เห็นไหมครับว่าหน้าสัมผัสของ NO นะครับ จากที่หน้าสัมผัสมันเปิดอยู่นะครับ ตอนนี้มันปิดแล้วครับ กลายเป็น NC ไฟฟ้าสามารถวิ่งผ่านได้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับ จากสภาวะปกติปิดนะครับ หรือ NC นะครับ ตอนนี้จะเป็นเปิดนะครับ ไฟฟ้าไม่สามารถวิ่งผ่านได้ ก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับ NC ครับ เห็นไหมครับ ไฟฟ้าจะวิ่งผ่านมาอีกเส้นหนึ่ง ก็คือมาผ่าน NO นะครับ จากสภาวะปกติ NO ตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็น NC นะครับ ไฟฟ้าจะวิ่งมาหาหลอดไฟหลอดนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นพื้นฐานง่ายๆนะครับ ที่ผู้ที่เริ่มต้นนะครับ จะเขียน PLC หรือจะทำตู้ control นะครับ จะต้องเข้าใจจะต้องรู้เรื่องพวกนี้นะครับ เป็นพื้นฐานอันดับแรกก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำสิ่งที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้องเข้าใจจุดนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดถูกใจนะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ